สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พบกับพี่กิฟร้านชวาอีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะพี่กิฟก็จะมีโดนัท Hello Kitty นะคะเอาเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ ที่เพิ่งออกวางจำหน่ายภายในเดือนนี้นะคะ มาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้อนรับฮาโลวีนนะคะ เดี๋ยวพี่กิฟให้ดูด้านหน้าก่อนดีกว่าเนาะว่าด้านหน้าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นเหมือนฟักทองเนาะเป็นรูปฮาโลวีนนะคะน้องๆ แล้วก็จะมีตา มีปาก แล้วก็มีโบนะคะ พี่ชอบสีนี้มากเลยเพราะสีปกติเราเห็นโดนัทใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นแบบว่าสีอ่อนๆหวานๆนะคะ แต่อันนี้มันดู dark มากเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าสีต้อนรับฮาโลวีนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ เขียนว่า Hello Kitty นะคะ แล้วก็ Sanrio ปี สองพันสิบหก นะคะ นี่ก็จะเป็นแท็กของเขาค่ะ แท็กของเขานะคะก็จะเป็น I love Kitty นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ เป็น Sanrio อ่า เดี๋ยวพี่กิฟจะมาให้ดูด้านหน้ากันชัดๆดีกว่าเนาะ น่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ ดูแบบว่าสีเขาสวยมากเลยค่ะ ชอบสีนี้ สีสดใสมากเลย เดี๋ยวพี่กิฟจะบีบให้ดูว่าโดนัทตัวนี้จะสโลว์มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วจะมีกลิ่นไหม ตัวนี้ไม่มีกลิ่นเนาะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ สโลว์มากๆเลยเห็นไหม เขาค่อยๆขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาบีบให้ดูอีกรอบนึงดีกว่า นี่ สโลว์มากๆเลย ค่อยๆขึ้นมากเลยนะคะ บีบข้างๆดีกว่าน้องๆจะได้เห็นถึงความสโลว์ของเขาเนาะ ว้าว สโลว์มากเลยค่ะ แล้วเขาเขาก็ยังน่ารักอีกด้วยเนาะ สีสันน่ารักมากเลย เห็นแล้วอยากได้แล้วล่ะสิ พี่กิฟก็ยังชอบเลย เดี๋ยวจะแอบเก็บไว้อันนึงนะคะ ตัวนี้ อืม ด้านหลังเขานะคะ นี่ค่ะ สโลว์เนาะ ตัวที่หนึ่งผ่านไปค่ะ คอลเลกชันที่หนึ่งนะคะ คอลเลกชันต้อนรับวันฮาโลวีนนั่นเองค่ะ ที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าน้องๆไม่อยากตกเทรนนะคะ ต้องมารีบจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็น Hello Kitty เหมือนกันค่ะ เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะโดนัทแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันเนาะพี่กิฟตั้งชื่อเอง ด้านหน้าของเขานะคะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนโดนัทคิตตี้ปกติค่ะ แต่ของเขาจะทำคล้ายๆเหมือนขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เห็นไหมมีโรยงาด้วย ด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านข้างของเขาค่ะ ด้านข้างของเขาก็จะแอบมีไส้ต่างๆ แอบเป็นมะเขือเทศ เป็นชีส อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเขานะคะ แล้วก็จะมีเขียนว่า Hello Kitty เหมือนเดิมค่ะ ผลิตปี สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ ดูรายละเอียดใกล้ๆกันเนาะ เขาก็จะเป็นขนมปังนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีโรยเกล็ดงาขาวด้วยค่ะ แล้วก็จะมีโบสีแดงค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นด้านของเขานะคะ ก็จะมีผักมีชีสมีมะเขือเทศมีเนื้อสัตว์นะคะ ทำเหมือนของจริงมากๆเลย ต่อไปด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นขนมปังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมีลายเส้น Hello Kitty ด้วยนะคะ อันนี้เรามาดูแท็กกันก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กของเขาค่ะ แท็กด้านหน้า แล้วก็เป็นแท็กด้านหลังนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวพี่กิ๊ฟจะบีบให้ดูถึงความ slow ของโดนัทคิตตี้ตัวนี้นะคะ ว่าเขาจะ slow มากน้อยแค่ไหนนะคะ โอ้ย slow ไม่แพ้กับตัวเมื่อกี้เลยค่ะน้องๆ slow มากๆเลย slow เหมือนกันเลยค่ะ slow มากๆเลยเนาะ น้องๆหลายคนนะคะ ก็อาจจะเห็นความ slow ของ Hello Kitty สองตัวนี้แล้วนะคะ ใครชอบอันไหนมั่งคะ คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ ว่าหนูชอบฮาโลวีนหรือหนูชอบแบบแฮมเบอร์เกอร์ Hello Kitty นะคะ แล้วก็ชอบสองตัวเนี้ยหรือชอบตัวไหนมากกว่ากันเพราะอะไรนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊ฟจะมานั่งอ่านนะคะ ถ้างั้นวันนี้ Hello Donut Kitty สองตัวนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบโดนัทคิตตี้สองตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปหรือไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆนะคะ ถ้างั้นวันนี้พี่กิฟขอลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้พี่กิฟจะมาแนะนำ rainbow cake ตัวนี้ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านชวาเลยนะคะ ที่ผลิตมา